Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ
ธรรมะพระธรรมสยามเมืองยิ้ม นำพาความสุขมาใส่ใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการให้ผลใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ยุติธรรมที่สุดแล้ว เหลือแสนถึงฟ้าแสนปลื้มมิลืมมวลมนุษยชาติธรรมะคือพระธรรมแห่งพุทธศาสนาให้ทุกผู้ทุกคนประจักษ์แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบานในที่สุด ผู้มีปัญญาอบรมมาด้วยจิตที่ถูกต้องแม้จะไม่ต้องจับพระไตรปิฎกแต่ก็น้อมเอาสิ่งต่างๆมาเป็นธรรมเป็นยอดพระไตรปิฎกได้ชีวิตนี้เป็นได้สองอย่างคือชีวิตร้อนหรือชีวิตเย็นชีวิตร้อนก็เพราะทำผิดพูดผิดคิดผิดถ้าทำถูกพูดถูกคิดถูกก็เป็นชีวิตเย็น เมื่อใดร้อนใจเมื่อนั้นเป็นนรกเมื่อใดโง่เมื่อนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉานเมื่อใดหิวกระหายทะเยอทะยานเมื่อนั้นก็เป็นเปรตเมื่อใดขี้ขลาดเมื่อนั้นก็เป็นอสุรกายบุญกรรมบาปกรรมมีจริงยมบาลจดไม่มีจิตนี้เป็นผู้จดจดทุกวันก็คืออารมณ์เรื่องจริงแน่จดทุกกระเบียดนิ้วบาปบุญคุณโทษบันทึกไว้พอวิญญาณออกจากร่างไปมันก็ขยายออกมาใช้กรรมเราทำดีก็ย่อมได้ดีตามกฎแห่งกรรม จงใช้ปัญญาพิจารณากฎของธรรมดาจิตยอมรับนับถือกฎของธรรมดาเสียอย่างเดียวเราก็เป็นพระอริยเจ้าเป็นถึงพระอรหัตผล มีสติไม่ยึดถือไม่เพลิดเพลินความเพลิดเพลินเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายเป็นตัววัฏสงสารเวียนว่ายตายเกิดรู้ธรรมแต่ปัจจุบันเท่านั้นพอแล้วสตินิพพานเห็นสักแต่เห็นได้ยินสักแต่ได้ยินนิพพานังปรมังสุขขัง ระวังตัวในคำพูดยิ่งพูดไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่นมากเท่าไหร่พลังงานที่ไม่ดีที่เราสร้างไว้มันจะเด้งเข้ามาหาตัวเองดังนั้นอย่าติใครอย่าว่าใครอย่านินทาใครความไม่รู้เป็นต้นตอของกิเลสทั้งหลาย คนที่มีปัญญาจะไม่ยอมให้ใจสอดส่ายไปสู่ในอารมณ์ของความชั่วจะต้องรักษาตัวให้ดีอยู่เสมอมันในการให้ทานเป็นการตัดความโลภมันในการรักษาศีลเพราะเป็นการปิดอบายภูมิกันไม่ให้เราลงนรก นิสัยวาสนาที่ผู้ที่จะเข้าถึงพระนิพพานบุคคลใดเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาแล้วมีศรัทธาความเชื่อภาษาทะหรือแจ่มแจ้งความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามีจิตน้อมไปในกุศลแสดงว่าบุคคลนั้นมีบารมีเข้าถึงปรมัตถบารมีสามารถจะเข้าถึงพระนิพพานได้ในชาติปัจจุบัน กะยิราเจกะยิราเถนังถ้าจะทำก็ควรทำให้จริง แล้วพบกันใหม่ศีลเสมอกันฉันและเธอ